สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาครับวันนี้ครับท่านสำหรับเหรียญนี้ปีพศนี้นะครับท่าน เป็นพระเศียรเล็กนะครับเนี่ยสวยงามอาการนะครับดูสิครับคมชัดแจ๋วมากครับท่านรอยบุบรอยบี้เนี่ยมีแน่นอนครับท่านแต่อยู่ขอบเหลี่ยมวงนอกนะครับท่านดูสิครับวงกลมด้านนอกนะครับท่านแต่ด้านในเท่าที่ดูนี่ไม่มีนะครับท่าน ปกติธรรมดาสวยงามเอาการนะครับแบบนี้ครับหายากเอาการสิครับ ก็จะหาเจอได้สำหรับเหรียญที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ครับโดยเฉพาะด้านในนะครับโดยเฉพาะสีทองนี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านนี่ครับคมชัดแจ๋วมากครับท่านตัวหนังสือก็ชัดเจนครับเห็น รอยนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับแบบนี้เลยครับ นักสะสมทุกคนครับ ไม่ว่าจะใครทั้งนั้นแหละครับท่านถ้าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบแล้วก็พูดง่ายๆคือว่า หวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าได้สบายๆเลยนะครับท่านแต่ถ้าเหรียญที่บุบๆบี้ๆเยอะไปหน่อยแล้วก็ อาจจะยากนิดนึงนะครับท่านบอกตามตรงเลยว่าถ้าไม่ใช่เหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็หมดทางจริงๆครับที่จะ หวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าได้ ง่ายครับท่านส่วนมากจะยากสักหน่อยครับเพราะว่าเหรียญเลยบุบเลยบี้นี่ นักสะสมนี่พูดตามตรงครับไม่ค่อยจะนิยมกันเลยครับท่านไม่อยากได้เลยครับยกเว้นจะเป็นเหรียญที่ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในระดับในระดับ ยู เอ็น ซี แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นเนี่ยไม่ค่อยจะมีกันหรอกครับท่านพูดกันตามตรงเลยแม้แต่ผมคนหนึ่งครับท่านเข้าวงการมาเจ็ดแปดปีนี้นะครับเจ็ดเก้าปีเรามาล่อแล้วเนี่ย ไม่เคยมีเหรียญ ในระดับ ยู เอ็น ซี สักครั้งเลยครับสักเหรียญเลยครับท่านบอกกันตามตรงเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่จิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูนะครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเนี่ยเท่าที่ดูนี่ครับท่าน พระองค์ท่านสวมชุดครุยครับเบื้องพระพักตร์ทางด้านซ้ายนะครับท่านแต่ด้านซ้ายด้านขวาไม่สำคัญครับสำคัญอยู่ที่ เหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเหรียญนี้ครับที่ได้มาวันนี้ครับ สุดยอดครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดแจ๋วมากจริงๆครับดูสิครับเนี่ย มีรอยบุบรอยบี้ไหม มีครับจุดแรกครับเห็นแล้วครับตรงกลางนะครับท่านแต่ขอบ วงกลมด้านนอกเนี่ยมีแน่นอนครับท่านแต่น้อยมากนะครับท่านมีครับแค่จุดเดียวนะครับเนี่ย แค่จุดเดียวนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ย ชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสามตัวเช็คกันอยู่ที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน สองห้าสี่ห้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ ความแตกต่างกันคือพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กเนี่ย พระเศียรเล็กนี่จะมีแนวกั้นอยู่แบบนี้ครับ สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่ถ้าพันพระเศียรใหญ่เนี่ยแนวกั้นตรงนี้จะไม่มีนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าลักษณะที่ว่า แม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นไม่ล้นแต่จะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับพระเศียรใหญ่นะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน ตั้งหกสิบเอ็ดล้านนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้สูง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้สูงโอกาสนะครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ